สวัสดีครับกระหึ่มแวดวงการเมืองขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อนิด้าโพลปล่อยผลโพลล่าสุดเกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมืองทั้งตัวบุคคล ที่จะมาเป็น คู่ชิงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ความนิยมในพรรคการเมืองเนี่ยนะปรากฏว่า อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ในลำดับ ไม่ใช่อันดับหนึ่งวันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง ปาดหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์บิ๊กตู่คะแนนวูบคะแนนทรุดลงไปเนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจตรงผลโพลนี้เพราะว่าเชื่อเลยว่างานนี้ฝ่ายตรงข้ามของ คุณทักษิณชินวัตรนี่นะโดยเฉพาะฝ่ายเผด็จการและบรรดาลิ่วล้อฝ่ายเผด็จการทั้งหลายเนี่ย วันนี้เนี่ยคงจะกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกันเป็นแถวนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูผลโพลก่อนนะเดี๋ยวขอภาพตรงนี้ ลงไปก่อนนะครับ ผลโพลเนี่ย ซึ่ง ทางนิด้าโพลเขาเพิ่งปล่อยออกมา จากข่าววันที่ 26 นี่นะครับ ให้ท่านได้ดูภาพนะฮะให้ท่านได้ดูภาพของโพลล่าสุดนี่นะครับ นิด้าโพลนี่เป็นภาพผลโพลของนิด้าโพลเนี่ยฮะแต่ว่าผมจะ อันนี้จะเป็นทั้งโพลที่เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของพรรค เดี๋ยวผมจะให้ดูผลโพลของอุ๊งอิ๊งนะครับนี่คือผลโพลของอุ๊งอิ๊งนะครับเอารูปผมออกไปก่อน ทางนิด้าโพลเขามีคำถามอยู่2ประเด็นหลักประเด็นว่าบุคคลที่ประชาชน จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ย ท่านคิดว่าท่านจะสนับสนุนใครปรากฏว่าอุ๊งอิ๊งมาเป็นอันดับหนึ่งท่านดูที่ ตรง ตัวเปอร์เซ็นต์2แถวล่างเนี่ยนะฮะจะมีครั้งที่ 1/65 อุ๊งอิ๊งได้คะแนนมา 12.53% อันนี้สำรวจเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ พอมาสำรวจล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนล่าสุดเนี่ยนะครับสำรวจคนตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปทั่วประเทศเนี่ยนะ ปรากฏว่าการสำรวจครั้งที่2เนี่ย อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นที่1นะครับคะแนนขึ้นมาพรวดขึ้นมาเลยนะเป็น 25.28% ถ้าท่านไปดูที่พิธาเนี่ยพิธายังยืนทรงๆอยู่นะครับ พิธาเนี่ยอยู่อันดับ3ในขณะที่อันดับ2จากการสำรวจทั้ง2ครั้งเนี่ย คะแนนประชาชนยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ยังให้คะแนนของ ยังไม่รู้จะเลือกใครพูดง่ายๆมาเป็นที่2จะเห็นว่าคะแนนของการที่ยังไม่รู้จะเลือกใครเนี่ยสำรวจครั้งแรกใน 27.62 เยอะอยู่นะพอมาครั้งนี้เนี่ยลดไปนั่นแปลว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยเทไปให้อุ๊งอิ๊งหรือเปล่า ขณะที่คะแนนของพิธาอยู่ที่3มาตลอด คะแนนของพิธาทรงตัวอยู่ที่ 13% กว่าๆส่วนที่4คือลุงตู่ ยืนอยู่ที่4มาจากการสำรวจครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาก็อยู่ลำดับที่4แต่ที่สำคัญคือ ล่าสุดการสำรวจครั้งที่2เมื่อเดือนมิถุนาคะแนนของลุงตู่วูบลงไปครับ จากเดิมได้ 12.67 ตอนนี้เป็น 11.68 ส่วน เจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย ก็วูบลงไปวูบเยอะกว่าลุงตู่นะจากเดิมสำรวจครั้งที่1ได้ 8.22 พอมาสำรวจครั้งล่าสุดนี่นะมิถุนายนเนี่ยนะครับเหลือ 6.80 อันนี้คือภาพของ ตัวบุคคลนะครับอุ๊งอิ๊งนำโด่งพรวดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของพรรค พรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนในวันนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นแถบ สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยก็คือการสำรวจ ครั้งที่1เมื่อเดือนมีนาคมนะครับ อันนี้เอาเฉพาะ5อันดับแรกเนี่ยนะส่วนสีแดงคือการสำรวจล่าสุดเดือนมิถุนายน ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งนะ ขึ้นพรวดมาจากเดิมได้ 25% กว่าๆตอนนี้ขึ้นมาเป็น 36.36% ส่วน ยังไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลยเนี่ยมาเป็นอันดับ2นะครับ จากเดิมเนี่ย 28.86 เดือนมีนานะครับ ตรงนี้เนี่ยสัดส่วนของคนที่เลือกตรงนี้ลดลงมาเยอะเลยนะครับลดลงมาเหลือ18จาก28เหลือ 18% กว่าๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยคนเริ่มตัดสินใจแล้วนะฮะ ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยในส่วนของพรรคเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่เดิมมีนาเนี่ย 16% กว่าๆพอมา มิถุนาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 17.88 เนี่ยฮะ ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐทรงตัวอยู่ที่ 7% ทั้ง2ครั้งเนี่ยนะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์อยู่อันดับ5ก็ คะแนนลดนะฮะความนิยมลดลงมาจากเดิม 7.97 เดือนมีนานะครับ พอมิถุนาเนี่ยมาเป็น 6.32 นะฮะอันนี้ก็คือภาพ ของ พรรคการเมือง นะฮะ จะเห็นว่า มันชัดเจนเลยนะครับว่าทั้งตัว บุคคลอุ๊งอิ๊งพรวดขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในขณะที่ตัวพรรคเนี่ยเพื่อไทยเนี่ย ก็ค่อนข้างจะพุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะจาก 25% กว่าๆขึ้นมาเป็น 36% กว่าๆอันนี้เกิดอะไรขึ้น นะเดี๋ยวผมเอาภาพของอุ๊งอิ๊งกลับมาเนี่ยนะให้ท่านได้ดูว่า มันเป็นภาพที่ ต้องบอกว่า แคมเปญ แลนด์สไลด์ของเพื่อไทยแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ คุณทักษิณชินวัตรวางไว้เนี่ย มันเริ่มทำงานแล้ว กระแสของอุ๊งอิ๊งจุดติดแล้วฮะ กระแสของเพื่อไทยรอบใหม่จุดติด อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิด สิ่งที่ คุณทักษิณ ได้ ประกาศแล้วก็ เปิดยุทธศาสตร์เปิดยุทธการ เพื่อที่จะต่อสู้ทางการเมืองครั้งใหม่เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากทีเดียวนะฮะ ทีนี้ถ้ามาดูเบื้องหลัง เรื่องโพลก็จบไปนะฮะ เรื่องโพลแล้วก็ ทำให้เราเห็นชัดเจนว่ากระแสของ อุ๊งอิ๊งและก็เพื่อไทยกำลังมาแล้วก็กระแสของลุง ตู่แล้วก็พลังประชารัฐเนี่ยกำลังซุดกำลังวูบนี่นะทีนี้มาดูเบื้องหลังของการส่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยท่านจำได้ไหมครับตอนที่เปิดตัวอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยผมจำวันที่ไม่ได้นะแต่ว่าเวลาไม่ใช่สำคัญก่อนนี้เนี่ย เปิดตัวอุ๊งอิ๊งครั้งแรกเลยเนี่ยในฐานะ ประธานที่ปรึกษาทางด้านนวัตกรรมนี่นะ ก็เกิดกระแสคนฝ่ายตรงข้ามนี่ออกมาต่อต้านกันชนิดที่ ไม่อยากจะเชื่อว่า แค่อุ๊งอิ๊งคนเดียวยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่าไหร่เลยกระแสต่อต้านของฝ่ายตรงข้ามของฝ่ายริ้วล้อเผด็จการนี้ก็ออกมา โวยวายโหวกเวกโวยวายกันขนาดใหญ่แล้วยิ่งเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ต้นปี 65 นี่นะมีการขยับอีก step หนึ่งตามยุทธศาสตร์ของคุณทักษิณ ขยับเป็นการประกาศเปิดตัวให้ อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ย ขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เป็นการเปิดตัวที่จังหวัดอุดรเนี่ยต้องบอกว่าจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นเหมือนเมืองหลวงทางการเมืองของภาคอีสานของเพื่อไทยเนี่ยนะ ปรากฏว่ากระแสเริ่มพูดถึงอย่างนะหูฝ่ายแน่นอนฝ่ายตรงข้ามก็ออกมาโหวกเวกโวยวาย นะฮะถึงการ ขยับของคุณทักษิณที่มีการส่งลูกสาวขึ้นมา อุ๊งอิ๊งเนี่ย ต้องย้อนความกันนิดนึงครับ คือพอเราเห็นอุ๊งอิ๊งขึ้นมาปราศัย มาเปิดตัวเนี่ยทุกคนแบบค่อนข้างฮือฮานะเพราะว่า อุ๊งอิ๊งนี่อายุยังไม่เยอะเลยนะฮะ ถ้าเทียบทางการเมืองนี้ต้องถือว่ายังอยู่ในวัยละอ่อนพอสมควรเนี่ยนะแม้อายุเนี่ยพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็จริงแต่ถือว่ายังวัยละอ่อนพอสมควร แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยหลายคนอาจจะถ้าไม่ได้ติดตามข่าวอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกแต่จริงๆเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ย เป็น คือเวลาผมเห็นอุ๊งอิ๊งแถลงข่าวแล้วเนี่ย หน้าตาอะไรต่างๆนี่จะละไม้คล้ายคุณทักษิณมากเลยถอดแบบกันมาเป็นพิมพ์เดียวกันมาเลย เหมือนกับคุณทักษิณในเวอร์ชั่นของผู้หญิงในเวอร์ชั่นของคนรุ่นใหม่นะ ได้อารมณ์ประมาณนั้นเลย ท่านอย่าลืมนะครับว่าทำไมอุ๊งอิ๊งเป็นแบบนี้ถอดพิมพ์ถอด บางหลายสิ่งหลายอย่างจากคุณทักษิณมาเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะครับที่สนใจการเมืองมากที่สุด แล้วก็ติดตามพ่อเนี่ยไปในที่ต่างๆติดตามพ่อไปที่กระทรวงต่างประเทศติดตามพ่อไปในการหาเสียง จนไปซึมซับเรื่องความคิดวิถีทางการเมืองสารพัดแบบมา กลายเป็น ทายาททางการเมืองของคุณทักษิณ โดย อัตโนมัติเลยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราตอนที่อุ๊งอิ๊งยังไม่เปิดตัวทางการเมืองเราก็ถ้าไม่ติดตามข่าวเราก็อาจจะไม่ได้ รับรู้ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ทีนี้ถ้ามาดูว่าการที่คุณทักษิณตัดสินใจส่งลูกสาว คนเล็กเนี่ย มาเป็นทายาททางการเมืองลงในสนามการเมือง ก็มีคนเป็นห่วงกันเยอะนะครับว่าการที่อุ๊งอิ๊งเปิดตัวอุ๊งอิ๊งลงมาในสนามการเมืองนี้ แน่นอนจะต้องเจอฝ่ายตรงข้ามจะต้องเจอ เสือสิงห์กระทิงแรด โทษนะฮะ ผมขออนุญาตใช้คำหยาบที่หาสารพัดสัตว์ทางการเมืองที่จ้องจะถล่มจ้องจะทำลายนี่เยอะมากแน่นอนตรงนี้คุณทักษิณรู้นะครับ แล้วคนเป็นแม่อย่างคุณหญิงพจมานชินวัตรเนี่ยก็ต้องรู้แน่นอนแต่ว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะยอมให้อุ๊งอิ๊งโดดลงมาเล่นการเมืองแล้วทุกคนเชื่อว่าเป้าหมายก็คือต้องการที่จะให้อุ๊งอิ๊งเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตแน่นอน การที่ คุณหญิงพจมานกล้าที่จะปล่อยให้ลูกสาว ลงมาเล่นการเมืองแบบนี้ก็ต้องเชื่อว่ามีการไตร่ตรองและก็คิดอย่างรอบคอบมากทีเดียวแล้วแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการ ตัดสินใจที่เด็ดขาดแน่วแน่ทีเดียวเพราะว่าการที่จะให้ลูก ซึ่งเป็นหัวแก้วหัวแหวนคนหนึ่งเนี่ยลงมาเล่นการเมืองเป็นเรื่องค่อนข้างเสี่ยงสูงมากนะครับ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ต้องบอกว่าคุณทักษิณตัดสินใจเด็ดขาดมาก นะครับ การที่ส่งลูกสาวลงมาเนี่ยแล้วต้องมาต่อสู้ทางการเมืองอีกเยอะมากที่จะต้องเจอต้องเผชิญ กับ วิบากกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็จะต้องเจอคู่ต่อสู้ที่มีอำนาจ ทางการเมืองมีอำนาจทั้ง หน้าฉากหลังฉากอีกเยอะเลยนี่นะ นี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงอุ๊งอิ๊งอยู่เหมือนกันแต่ปรากฏว่าพออุ๊งอิ๊งลงมาจริงๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนโดยเฉพาะถ้าเป็นคนเสื้อแดงเป็นคนฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยจะรู้สึก ทึ่งมากพอสมควรเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลีลา เนื้อหา แมสเสจต่างๆในการสื่อสารกับ ประชาชนสื่อสารกับพับลิกเนี่ยอุ๊งอิ๊งทำได้ดีมากการตอบคำถามสื่อมวลชนเนี่ย อุ๊งอิ๊งสามารถทำได้ ถ้าคนที่ไม่รู้จักอุ๊งอิ๊งมาก่อนนี่จะค่อนข้างทึ่งนะแต่ว่าถ้าคนที่ติดตามหรือว่าคนที่อยู่กับคุณทักษิณอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาก่อนนี่ จะเข้าใจจะรู้เลยว่าทำไมวันนี้อุ๊งอิ๊ง ถึงสามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็สามารถทำ สื่อสารหรือว่าเล่นในบทของ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่งจริงๆบางคนอาจจะบอกว่า มันหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์หนึ่งของคุณทักษิณนะทำไมมีพรรคเพื่อไทยมีหัวหน้าพรรคแล้วทำไมถึงจะมามีหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความชาญฉลาดของคุณทักษิณก็ว่าได้นะ ถ้าเราไปดูพรรคก้าวไกลเนี่ยนะอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบนึงอันนั้นก็อาจจะเป็นการพลิกเกมจาก เราจะเห็นว่าเพื่อก้าวไกลเนี่ยเขาจะมีคณะก้าวหน้าใช่ไหมคณะก้าวหน้าเนี่ยทำงานคู่ขนานไปกับ พรรคก้าวไกล ในขณะเดียวกันเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณ ตั้ง ครอบครัวเพื่อไทยขึ้นครอบครัวเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยเป็นการทำงานคู่ขนานไปกับพรรคเพื่อไทยท่านจะเห็นไหมครับว่าสองส่วนเนี่ยทำงานคู่ขนานกัน แล้วหลายอย่างเนี่ยในขณะที่ พรรคเนี่ย หรือว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เพราะว่ามันติดในเรื่องของกติกาตามข้อกฎหมายเนี่ยนะแต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่งไม่ได้ขึ้นกับกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยสามารถทำได้ไอ้นี่คือความชาญฉลาดของคุณทักษิณที่จะเล่นเกมใหม่กับสถานการณ์อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคุณทักษิณนะว่า คุณทักษิณเนี่ยต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่คุมอำนาจคุมเกมประเทศไทยคุณจะออกกฎกติกาแก้รัฐธรรมนูญออกมายังไงก็แล้วแต่คุณทักษิณเนี่ยสามารถพลิกเกมสู้ได้ตลอดทุกเรื่องแล้วก็พลิกเกมเร็วด้วย การส่งคุณอุ๊งอิ๊งลงมาเนี่ย เป็นเกมเป็นกลยุทธ์เป็นยุทธการหนึ่งของคุณทักษิณที่ลงมาเล่นกับ ฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะฝ่ายคุมอำนาจประเทศไทยหรือว่าฝ่ายเผด็จการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามดูให้ดีว่า เมื่อกระแสของอุ๊งอิ๊งมาแบบนี้เนี่ยเกมการต่อสู้จากนี้ไปเนี่ย ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่การเลือกตั้ง ใหญ่ในรอบใหม่เนี่ยนะอย่างช้าที่สุดก็ต้นเดือนต้นปีหน้าเนี่ยนะคงต้องเชื่อว่าสนุกแน่นะครับแล้วก็ทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันว่าอุ๊งอิ๊งจะเดินต่อไปยังไงแล้วมีอนาคต มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่แล้วเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์หรือไม่นี่นะทีนี้มาดูที่คุณอุ๊งอิ๊งอีกสักนิดนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย มันมี เดี๋ยวย้อนไปที่คุณทักษิณอีกสักนิดหนึ่งพอดีผมอาจจะตรงเนี้ยอยากจะพูดถึงหน่อยคุณทักษิณ เคยพูดผ่านคลับเฮาส์ พูดกับ พับลิกพูดง่ายๆในประเทศไทยเนี่ย คุณทักษิณเคยพูด เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่ยังไม่ น่าจะยังไม่เปิดตัวอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ บอกว่าเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีโอกาส ที่จะชนะยิ่งกว่าแลนด์สไลด์นี่คุณทักษิณพูดนะเนื่องจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยจะเป็นคนรุ่นใหม่ นี่คุณทักษิณพูดเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วเนี่ยนะยังไม่ได้เปิดตัวอุ๊งอิ๊ง นะ ซึ่งหลายคนก็มองไปว่าเอ๊ะน่าจะเป็นลูกเขยหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็น นักธุรกิจใหญ่ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ สนิทชิดเชื้อกับทางเพื่อไทยหรือเปล่าแล้วก็คนนั้นก็เป็นคนเก่งด้วยเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะ ก็มีคนมองกันไปต่างๆแต่มาถึงวันนี้คนเขาเริ่มมองว่าเฮ้ย ตกลงคนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่คุณทักษิณเคยพูดไว้เนี่ยนะ ใช่อุ๊งอิ๊งหรือเปล่าอันนี้ครับต้องติดตามดูให้ดีแล้วยิ่งวันนี้เนี่ยกระแส ให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วจุดกระแสอุ๊งอิ๊ง กระแสอุ๊งอิ๊งจุดติดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับ เป็นตัวเลือกที่คนไทย ให้ความนิยมและมีโอกาสที่จะเลือกขึ้นมาเป็นนายอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ นี่ในการตอบมาดูเรื่องของคุณทักษิณที่สื่อเองก็ อันนี้เอามาจากคมชัดลึกนะสื่อเองก็ค่อนข้างจะ ชื่นชมใน ความเป็นตัวตนของอุ๊งอิ๊งที่ตอบคำถามของสื่อมวลชนนี่นะ อย่างเนี้ยอย่าง มีสื่อ The Momentum ถามว่าพรรคเพื่อไทยเป็นธุรกิจครอบครัวมากกว่าสถาบันการเมือง อุ๊งอิ๊งคิดยังไง นะฮะ ปรากฏแล้วอุ๊งอิ๊งตอบว่าใครจะคิดอะไรก็คิดได้เรื่องนี้ ต้องใช้เวลาใช้สถานการณ์และให้โอกาสเรากับพรรคเพื่อไทยได้พิสูจน์มากกว่าว่าเราทำอะไรได้บ้างและเรามี passion หรือความหลงไหล ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาประเทศอย่างไรจะเห็นว่าการตอบคำถามของอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่ได้ หน่อมแนมเลยนะแต่เป็นการตอบอย่างชาญฉลาดด้วยนะ ตอบอย่างคนที่ไม่ใช่ตอบเลอะเทอะหรือตอบมั่วอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งหนึ่ง ในขณะที่ หนังสือฉบับเดียวกันเนี่ยนะสื่อเว็บไซต์อันเดียวกันเนี่ยนะเขาก็ถามว่า เขาถามเรื่องคนเสื้อแดงกับทักษิณเนี่ย อุ๊งอิ๊งตอบว่ายังไง อุ๊งอิ๊งบอกว่า คนเสื้อแดงในวันนั้นเนี่ย ไม่ได้ออกมาเพื่อจะ save ทักษิณคนเดียวนะ เขาออกมาเพราะว่าเขาต้อง save เรื่องปากท้องของเขาเพราะว่าเศรษฐกิจมันพังจากการรัฐประหาร พอประเทศมีรัฐประหารคนที่เข้ามาลงทุนก็หายอันนี้คือ fact อันนี้คือข้อมูลเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลย นี่คือสิ่งที่อุ๊งอิ๊งตอบจะเห็นว่าเป็นการตอบที่ ไม่ใช่คนคือเป็นการตอบที่แบบคนมีกึ๋นนะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจการเมืองและมีกึ๋นมีข้อมูลมีมุมมองมีวิธีคิด ทางการเมือง อันนี้แหละฮะ คือสิ่งที่หลายคนบอกว่าถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้ background ของอุ๊งอิ๊งมาก่อนจะค่อนข้างทึ่งว่าเฮ้ย อุ๊งอิ๊งตอบเหมือนคนที่มีความคิด มีภูมิหลังทางการเมืองที่ชัดเจนและมีวิธีคิดมีมุมมอง อย่างชัดเจนนะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า อย่างนี้อย่างที่อุ๊งอิ๊ง บอกว่า พูดถึงอะไรครับพูดถึง ทักษิณเนี่ย ว่าอยากให้พ่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือเปล่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่อยากให้ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว คือวันเนี้ย อุ๊งอิ๊งก็พูดอย่างนี้นะครับอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าวันนี้เรารู้สึกว่าไม่อยากให้พ่อเป็นนายกแล้วนะ แต่อยากให้ประเทศดีเหมือนตอนนั้นที่ทุกคนมีโอกาสในชีวิต นี่ คือความหมายก็คือว่าไม่อยากให้ทักษิณมาเป็นนายกอีกแล้วคือพอแล้วสำหรับพ่อของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะแต่อุ๊งอิ๊งบอกว่า อยากให้ประเทศดีเหมือนตอนนั้น เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสในชีวิตมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้นี่คือความหมายของอุ๊งอิ๊งเป็นการพูดที่ต้องบอกว่า ชาญฉลาดเหมือนพ่อถอดมาจริงๆเลย ถอดพ่อมาจริงๆเลยนี่คือสิ่งที่น่าคิดนะครับว่า คนที่เป็นคนรุ่นใหม่อย่างอุ๊งอิ๊งแต่มีความลุ่มลึกและเข้าใจทางการเมืองได้ขนาดนี้ น่าสนใจทีเดียวนะแต่ทีนี้มีอีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเพราะ ยุทธศาสตร์ของคุณทักษิณวันนี้ก็คือ ต้องการให้เพื่อไทยกลับมาแบบแลนด์สไลด์เนี่ย นั่นหมายถึงว่าอุ๊งอิ๊งคนเดียวไม่ได้นอกจาก หมอชลน่านที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผู้บริหาร บรรดา บุคคลทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยที่มีคนเก่งๆมีคนที่เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจทางการเมืองเยอะเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ในการต่อสู้ทางการเมืองที่มันขาดไม่ได้ก็ต้องมีคนเก่งๆทางด้าน กิจกรรมทางการเมือง การปราศัยการที่จะลงไปลุยในภาคสนามอะไรต่างๆนี่นะ วันนี้ก็มีชื่อของณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ ได้รับการดึงกลับมา โดยให้ ณัฐวุฒิ ไสยเกื้อซึ่งเป็นขวัญใจคนเสื้อแดงนี่นะ ก็กลับมา ในฐานะของผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปณัฐวุฒินะครับ รูปณัฐวุฒินี่ เอารูปผมออกไปก่อน เสื้อแดงที่ท่านเห็นยืนอยู่บนเวทีแล้วหันหลังให้กล้องมาเนี่ยนะ ข้างหน้าเป็นคนเสื้อแดงที่จังหวัดศรีสะเกษและอีกหลายจังหวัดที่มากันในวันนั้นเนี่ยนะวันที่อุ๊งอิ๊งไปศรีสะเกษ เพื่อไปเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่า งานแรกอีเวนต์แรกเนี่ยนะ วันนั้นณัฐวุฒิไปด้วยแล้วณัฐวุฒิขึ้นไปปราศัย ท่านจะเห็นว่ามีอุ๊งอิ๊งแล้วก็มี พี่ชายของอุ๊งอิ๊งก็คือโอ๊กเนี่ยนั่งอยู่ด้วยบนเวทีที่อยู่ด้านซ้ายมือของภาพนะ ณัฐวุฒิเนี่ยต้องถือว่าเป็น มือปราศัยระดับเซียนทางการเมืองที่มีประสบการณ์โชคโชนมา ยาวนานเนี่ยนะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เคย ยืนเคียงข้างยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นไปปราศัยช่วงที่ คุณทักษิณสร้างปรากฏการณ์ส่งน้องสาวก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยใช้เวลาประมาณ49วัน จากวันเปิดตัวเนี่ยสามารถ ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ทักษิณก็ทำมาแล้วนะครับวันนี้ คนเสื้อแดงกำลังถูกระดมทัพครั้งใหญ่แล้วก็ผลโพลที่ท่านเห็นล่าสุดเนี่ย ก็ทำให้ท่านเห็นแล้วว่า พรรคเพื่อไทย โดยคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็ผู้บริหารพรรคเนี่ย กำลัง จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูภาพอุ๊งอิ๊งปิดท้ายนะครับว่า ในวันที่ อุ๊งอิ๊งเข้ามาสู่ ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะบอกได้ว่าเข้ามาสู่การเมืองเต็มตัวแล้วนี่นะครับ แล้วก็ล่าสุดผลโพลของนิด้าโพลก็ออกมาชัดเจนว่าความนิยมของอุ๊งอิ๊งพุ่งพรวดขึ้น แบบทะลุขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยแล้วก็ทิ้งห่าง ทั้งพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็ทิ้งห่างทั้ง ลุงตู่นายกคนปัจจุบันไปอย่างขาดเลยนี่นะ จะสามารถมาสร้างกระแส ให้พรรคเพื่อไทยกวาดที่นั่งสสในรอบหน้าแบบถล่มทลายหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามอย่างยิ่งเนี่ยนะครับแคมเปญแลนด์สไลด์ จะทรงพลัง แล้วก็สามารถที่จะ ขย่ม3ป.ให้ตกเวทีการเมืองหมดอำนาจจาก การปกครองประเทศไปได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ การเลือกตั้ง รอบหน้า ได้เห็นดำเห็นแดงกันแน่นอนครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ ทันทิว แล้วเจอกันใหม่ครับ